คำเตือนเลยการน,นี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า18ปีเด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า18ปีคนที่จะาการรับชมนั่นจะไปไปเรียกพ่อแม่มา เขากราบสวิดุสวิดัตนะครับผมก็อยู่กับผมไอตีายกลาไรเจ้าคอดนะครับผมรอบนี้ก็อร์อยู่กับพี่แมวนะฮะลัคก,กี้เนโคกนำโชคนะเรือโชคหรืออะไรโชคช่วยโชคโชคช่วยหรือเปล่าวันนี้อ่โอเคมาก็มาดูกันดีกว่านะว่ากลุ่มกลังปั่นพอนเทนต์เกมอะไรกันบ้างนะครับผมจะเป็นตารางแบบนี้นะฮะถ้าใครที่อยากรู้ช่วงเวลาหรือว่าอ่า็น,นกีฬาเกมอะไรนะครับผมก็นี่เลยดีๆเขาไปแลกได้คลคิปนะผมแจ้งกันทุกวีทุกวันปั่นกันตอนทั้งคืนแล้วหลับแน่นอน อ่ะโอเคไปพกมา500อยนะรอบนี้เราก็อยู่กับ12 i v องไอวีน่าีแล้วค่ายพิธีนะครับก็เป็นค่ายอื่นไม่ได้หรอกที่ไอเกมแมวเนี่ยมีอยู่ค่ายเดียวเคเลยอ่ะไปต่อเป็สิบเลยนะขอญาติก็พกมา500รอยรอบนี้ก็ขอให้มันบึมบัมซัมเบ้นะฮะหวังว่าหวังว่าหวังว่าไม่เล่นนานแล้วเกมแมวเล่นแต่เกมวัวเสือวัหวหุย สือ,อวัวปลาเสืออัวปลาแมวทองมาเลยเวทพันหนึ่งพอดีโอ้โหโอเคต่ออีกสี่เปนแปดนะครับผมเปิดมาก็แบบบึ้มบ้ากันแล้วโอ้โหใบพัดต่อด้วยนะท่านผู้ชมไหลฟื้ปรรัดกันเลยทีเดียวเชียวรอบนี้ถีว่าเขาเรียกว่าหลายต้นนะนี่หลายต้นนะมาดูว่าไอ่าไปปลายนี่มันจะแตกให,ห,เห้เปลเ่านะครับผมเออเอาเรื่องอันนี้พี่แมวเราดุใช้ได้เลยเป็ดสามสิบยอดไป บเวลาไม่ติดคำน้อยดังบงดังบงเสียงก็เลยกว่าตอกย้ำแล้วเกินชอกช้ำแล้วกบใจนะเวลาว่าเนี่ยเบังบึ้งบังบึ้งทำมาดีเสียงดีเสียงดีโอ้เย็นเขาจคุยกันนะเด็กสามสิบนี่มันสะเทือนเหมือนกันนะเนี่ยบัฟเข้าไปอุยโอเคเริ่มมาแล้วมีเริ่มมา แมวมาแต่ไม่มีคูณได้ไงวะเนี่ยแตบกบเกินปิดก,ก่อนไหลเกินนะฮะไหลออกไม่่ไหลเข้าเธ <c oughs> อโบนล้างกรอบจังไรนี่คือไม่มีอะไรแบบล้างได้เลยนะฮะพี่แมวเราวันนี้หน้ากระดาษน,นี่แข็งกระโปรงเลยตั้งแต่แมวทองออกมานี่ก็เกลือทันใดเออเอาเรื่องเลยเนี่ย เรื่องเน,นี่ยฮึบสวยมีคูณด้วยนะคูณ2ปรับเข้าไป24นะครับท่านผู้ชมลูกเจมาเชื่อม a ทีเทิร์ด A มาช่องที่2หรือเปล่าอยากไม่มาอยากไม่มาเพื่อนโอ้โ,อโหถ้า a มาช่องทีอุ้ยถ้าซูจิมาแทนไม่เป็นไรให้ภัยไ,ฟไ,ฟได้ปั๊มเข้าไป7 3 8นะครับตอนนี้ก็พันหกไปแล้วว่ะเฮ้ยสุดสุดยอดกับเจียวโทกับเจียวตอดกันเลยว่ะเพื่อนใลสุดก็อ่ามาถึงพันห้า ไปเรียบรอยแนละ้วน้องว่ายังไ 1, <c oughs> งลพันห้าราคาคุ้นๆนะราคานี้โอ้ด้กลุม่มเธอโบมันนี่ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยนะครับ <c oughs> ใช้ล้างความจังไรหรือเปล่าในนียล้างหรือว่าวกักกักความจังไรเข้ามาโอ้โหหน้าการะดาษนี่โคตรเกลือไม่เป็นไรวัดไม่ได้นะเกลือเกลือมากๆนี่คือถ้าอัดไปสูงแล้วมันมา,า,านี่คือยิ้มเลยนะจริงถ้ามานะวงเล็บมันถ้ามา ลุนแบบเม้มปากกันเนี่ยโหสามสิบหกเจริญพรเอาละเอาแล้วล,ลูกเอาละเริ่มละ <c oughs> เริ่มดูดกูแล้วตอนนี้ขอสักนิดแล้วกันนะครับเอา้าวมันเดือดล้วอยากสู้อ่ะเพราะมันแข็งอยู่นานแล้วใช่ไหมมันมีโอกาสสูงนะที่มันจะมาดอกใหญ่อยากจะลดเบรเหมือนกันแต่เริ่มจะหมดแล้วเนี่ยตอนนี้เริ่มจะหมดแล้วเนี่ยฮฮ กูว่าหมดแล้วดูทรงแป,แปลกแปลกลเนี่ยมาไวไปไวีิเปงเลยเนี่ยดอกนี้เนี่ยเขาเรียกว่ายอดแบบนี้คือเันเสี่ยงนะถ้าไม่เข้าจะแบบนี้เลยสามร้อยแหละเม็ดจากพันห้าพันแปดโอเคเลยเฮ้ยแปลกแปลกเ้ยเฮ้ยไม่ใช่ลดเบ็ดแล้วแตกนะมึงเอ้ยกำหมัดแน่นเลยเบดสิบไปพอก่อนไม่ไหวสามสิบนี่คือหมดแล้วตอนนี้ไม่ไหว,วสู้ไม่ไหวไปสามสิบเหลือร้อยแล้ว เทอร์โบไปดิยปูสองไปปิดเทอร์โบนะครับผมแล้วก็ลูกเจมาลูัวแล้วจังหวะนี้ว่ายังไงต่อลูกคิวมาเสริมปั๊มก็ไปดึงพีกูว่าแล้วรถเป็ดมันต้องมาอือนี่แหละรู้มากไอ้แมวเวนกูนะพเพรเลยนะฮะเออเอาไปเอาเข้าไปเป็นสิบโหจะปวดนะผมหมายเกจจะแรกกันเลยทีเดียวเชียวนะครับพี่แมวเราวันนี้ แนวแห่งโชคลาภนะครับผมโชคลาภเดี๋วยวจะจับมาทำลาบนะ,นะเน่ยวันนี้เออทำไม่ได้แล้วมึงโดนทำลาบแน่นะละพี่เงยเลยเบิดห้าขอรับกันเล้ยไปถึสองแล้วยิงเล่นยิงรถอะไรวันนี้โอเคโอเคมาสเก็ตเตอร์มาช่วยชีวิตเ <c oughs> บิดห้าแลแต่ว่าโอ้โหเสียดายมากมันขึ้นเบิดสิบวันนี้เมื่อกี้หมุนเบิดสิบตั้งนานไม่มาไม่เงยรถเบิดห้ามาเฉย <c oughs> เอาเอาหน่อยเอาหน่อยฟื้นพื้นชีพ ืนขึ้นชีพโชหน่อยบับเข้าไปลูกเกมาสวยงามตเต็มจอแล้วแต่วันนี้ใบพัดมาโอ้โหโล,มลมพีลมพัดกันไปวันนี้ไปอีกทีลูกกกหมุนขอแบบสะเทือนสะเทือนนะบับสะเทือนกับพีอะไรพีบ้านบัฟกัปโอ้โหสามโอ้เจอพอๆกันเลยมึงเนี่ยสองดอกนี้อะไรของมึงวันนี้ใบพัดแพงป่ะเออสามสิบพอได้อยู่ไป เื็นคืนชีพแล้วท่านผู้ชมกลับมา200แล้วอุ้ยหนองน,นี้ใหญ่ไหมใหญ่ไหมโอ้โหใหญ่กับพีนี่แค่สิบหกโอ้ไม่ก็บ้าเข้าไปคูณสิบแหม่สิบจริงหรือเปล่าสิบจริงสิบเกะโอ้โหคูณสิบได้สิบเจริญแล้วมึงรอบนี้ <c oughs> คูณแล้วกับมึงเนี่ยตากูจะไหลอ่ะจบจบกันชีวิตจัดแล้วเธอเรียบร้อยโรงเรียนจีนสิบหมุนได้ไปสองสองหนึ่ง ขอบพระคุณมากนะครับที่กลับมาเท่าเดิมอีกแล้วออกไม่เท่าดิห้าร้อยนะเออขาดทน200นุนสองร้อยอะเนี่ยตึบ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 ,บ,บสวยสกเก็ตเตอร์มาเบ็ดสายเบ็ดทุยเบ็ดสิบเออเหรินพันเอาหน่อยเอาหน่อยลูกแมวลุ้นจับเลยจริงจร้นลุ้นแบบเบ็ด ลุนล้น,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 นแบบเด็กผู้ขำอยากก็แบบนะจัดๆนะเอาเป็นว่านะฮะโคตรจะลุ้นนะฮะผมเหนียวเหนียวแล้วตอนนี้มาเถอะมาเถอะมาเถอะจะ,หม,ะจหมดแล้วจะหมดแล้วโเนี่ยจะหมดแล้วหมดความอดทนนะไม่ใช่หมดอะไรไม่ได้เล่นนานที่นี่จะแบบนะหวัดแจกหน่อยอะไรก็ไม่มีเลย เโดดกูอย่างเดียวแตกมาแบบให้ดีจเล่นๆนะแมวทองรอบแรกงนะแล้วก็เกลือทันใดโอเคกลับมา700้อยละมาๆมาหน่อยพี่แมวข้บนมึงเยอะแล้วมึงทำตัวดีๆให้กูชมหน่อยมาป๊บปื๊บปื๊บป8สินะครับผมดองคูณเขาเรียกดองคูณอุ้ยอุ้ยแล้วลูกเคมาเต็มจอพันสองเอาสิพี่พันสามดิว้ามีเศษเนี่ยสองเก้าหกเข้าหกเลยนะ คุณ20บมาหน่อยคุณ20แถบให้ลูกลูกเก๋มาสวยงามบับขก็ไป60ิคิวคิวมีไวาวมีคิวคิวไม่ไวต่อด้วยซูชิบอกลูกเอทไปเดิมเทเล็ก10ไปเต็มจอแซมบอนครัโอ้ยแซมบอนแพง,งกว่าไอ้นั่นเต็มจอเลยไอ้สิบแล้วบ้างยโอเคมาแล้วตอนนี้เรามาสองพันกว่าสวยสวยเลย เมื่อไรกูจะถึงเลิกวะเนี่ยถึงเลิกถึงอะไรี่าว่า,าเลิกเล,กเลิกงามยามดีนะฮะกูขอ 10k ถึงหรือเปล่า <c oughs> 5k พอไม่โลบไม่โลบอโอเคไปต่อไปปุ๊บมาเข้าไปผังกูซ่องน,นี่สะดุ้งโยงสะดุง้ดยงยงิงปับกลับไปดงทียีสี่เออเรื่อยเรื่อยเลยเรื่อยเลย เป็นงสามสิบแล้วตอนนี้อัดแล้วตอนนี้คือถึงเวลาอัดแล้วนะผู้ชมไม่มาก็ไม่มาอะไรมาก็แบบอัดแล้วไปถ้าไม่มาก็เม็ดนะเม็ดเลยไม่เหลือแล้วตอนนี้เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ลูกเฮ้ยเอ็ดเอ็ดเคเอเคตีเอ็ดเจ็ดสิบต่อโอ้โหสิบสวยแล้วก็มีวายสองที สองทีถุยสองตัวอุย้ยเริ่เชื่อแบบกูชิเต็มจอแล้วนะผมเจ็ดร้อยห้าสิบห้านะแล้วก็มีแมวฝากมาเพิ่มคูณไปคูณแปดเข้าไปกระทบหน้าแหกแตกทางโพงกับต่ววางวันนี้คูณสิบสองแล้วแล้วโอ้ยเยอะมันแตกเยอะเลยคำนวณซะเยอะแตกยี่สิบบาทได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อ่ะโอเคไปเรื่อยๆนะไม่รีบไม่รีบเลยไม่รีบเล,บลยเดี๋ยวเธอโบรลลอยเนี่ยเบ็ดห้าสิบแล้วกันนะผมขยับตั้งนิดเผื่อชีวิตจะเปลี่ยน ก็จะเปลี่ยนแบเท่าเดิมเลยตอนนี้เล่นนานไปแล้วเน,นี่ยเกมเนี้ยเอาเรื่องเอาเรื่องสู้มือจัดนะพี่แมวเราแมวดุหรือเปล่าแมวดุจริงนเลยบับเข้าไปคูณโกสั่นสะเทือนเรือนลั่นนะฮะต่อด้วยลูกเกบวกสู่ชิ้กำลังเนยพันสี่ 1, ทุยพันร้อยสี่นะครับผมมาแล้วสิบสิบอ,อ,อุ้ยพันหกอ๋อเขารวมเันสองดอกไงมีดอกแรกกับดอกสองเออเอาเรื่องนี้เอาเรื่อง เริ่มมาเริ่มมาส k แล้ว 4K แล้วขอ 5K คได้เปล่าเพื่อนเป็นร้อยไหมยอดสักทีหนึ่งเอ้มันสัอนสะเทือนกันไปเลยนะเผื่อแบบเกิน 5K เไงเผื่อได้สัก8นะ7-8ถ้ามาบล็อกใหญ่สักดองหนึ่งนะซึ่งจะมาหรือเปล่ามาหรือเปล่ามาหรือเปล่ารวยๆนะตอนนี้โชว์ คูณสี่แปดสิบคูณสี่สามรอยี่นะฮะแล้วก็โอ้หยสวยดอกนี้แหละพันหนึ่งหรออุ้ยแมวทองตีคำนวณต่อด้วยคีย์บวกสิบคูณหกสามพันหกแปดพันแล้วเว้ยจังหวะนี้ต่อโอ้โหห้าพันห้าครับท่านผู้ชมแล้วรัวๆต่อเนืสู้ชี้ไปอีกดึงทีหกร้อยเอ็ดแดงและสัตว์เอ็ดที่มาเยอะเหลือเกินเรียบร้อยโรงเรียนจีนเนี่ยโอ้โหกว่าจะมากันได้กูคิดว่าจะหมดแล้วตอนแรกเออรอดเฉย หนึ่งหมื่นหนึ่งนะครับแตกนอกก็เสียวได้เบ็ดร้อยหยอดติดนะครับผมก็ปเป็นว่ารอดไปรอบนี้โอ้โหสิบสี่เคโอเคก็ปเป็นว่าใครที่อยากรู้ช่วงเวลาแบบนี้นะผมก็ลิงก์ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปเลยนะผมก็ฝากกดซับสไคร์คนะครับแล้วกดไลค์กันด้วยนะเชียร์อยากเล่นเกมไหนคอมเมนต์กันมานะครับผมก็ขอลากันไปก่อนเลยนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมไปแล้วผมบ๊ายบาย